วิธีดูฟุตบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีก ปี สองพันยี่สิบสอง ให้ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Eleven Sports สแลช ที เอช หรือถ้าเป็นมือถือให้โหลดแอป Eleven Sports หลังจากติดตั้งแล้วให้ล็อกอิน การล็อกอินสามารถใช้บัญชี Google ล็อกอินได้เลย เมื่อล็อกอินแล้วให้กดยอมรับเงื่อนไขการบริการ การที่จะดูถ่ายทอดสดฟุตบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีก นั้นเราจำเป็นที่จะต้องสมัครสมาชิก ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ให้กดซื้อ หลังจากนั้นเราก็เลือกจ่าย ถ้าคนที่มี PayPal ก็จ่ายด้วย PayPal ถ้ามีบัตรเครดิตก็กรอกเลขบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต หลังจากนั้นให้กดดำเนินการต่อ ไปที่การชำระเงิน ซึ่งผมได้อธิบายไว้ในคลิปที่แล้ว หลังจากที่เราชำระเงินแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นการชำระเงินแล้ว เรามาดูที่การสมัครสมาชิก ตรงนี้ก็คือเราเป็นสมาชิกแบบชำระเงินนะฮะ เราก็จะสามารถดูรายการ เอ เอฟซี Champions League ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูนะฮะ บี จี ปทุมนะฮะ เรากดไปที่ เอ เอฟซี Champions League ครับ เราก็จะเห็นนะว่ามีรายการอะไรใกล้ที่จะแข่งขันแล้วบ้างนะครับ ในที่นี้ก็มี บี จี ปทุมกับ เมลเบิร์นซิตี้นะครับ เป็นสโมสรของไทยนะครับ ถ้าเราจะเลือกดูนะครับ ให้เราเลือกที่เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้จะพากย์ไทยเลยนะฮะนะครับ เริ่มถ่ายทอดสดก็ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ อีก สิบ ชั่วโมงนะฮะ แข่งจริงก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ครับ หรือถ้าจะดูผ่านแอปนะครับ เราก็ล็อกอินด้วยบัญชีที่เราสมัครไว้นะฮะ แล้วก็ดูตรงนี้สดกำลังมา ดูสดกำลังมานี่ครับ กดดูทั้งหมด เราก็เลือกคู่ที่เราสนใจนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นสโมสรไทยจะก็จะมีภาคไทยด้วยนะครับ ไปคลิกที่ภาษาไทยเพื่อรับชมได้เลยนะครับ นะครับ บีจีปทุม พบเมลเบิร์นซิตี้วันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน อย่าลืมติดตามชมทาง Eleven Sports